มาดูกันท่านผู้ชมครับ มาดูกันครับ นี่คือบอร์ดทีวีจีนแดง แอล อี ดี ครับ แอล อี ดี ครับ ทีวีนะครับ มาเรียนรู้มาเรียนทักษะการซ่อมนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ เอ ซี ครับ ไฟ เอ ซี มาจากไฟบ้านนะครับ ก็จะมา C ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าเข้าฟิวครับ ฟิวสีดำนะครับ แล้วก็เข้า C ตัวนี้ครับ แล้วก็ เข้ามาแล้วก็จะ เข้ามาขดนี้ครับ ขดหม้อแปลงไดครับ แล้วก็กลับ แล้วก็จะนี้ก็จะแปลงเป็นตัวหม้อแปลงไดมาต่อที่ไดโอด bridge ครับ ไดโอดนะครับ ไดโอดสี่ตัวสลับกันเป็นไดโอด bridge ครับ ไดโอด bridge ก็จะมา C ครับ C C สามร้อยครับ เพราะว่าไฟตัวนี้ต้องมีสามร้อยครับ ตัวนี้ขั้วลบฝั่งนี้ขั้วบวกครับ เป็น C ตัวเก็บประจุเหมือนแบตเตอรี่นั่นแหละครับ เข้ามานะครับก็สลับกลับครับ ตัวนี้ก็จะ สลับต่อแล้วก็เข้าไดโอด bridge สี่ตัวทำไมเรียกไดโอด bridge เพราะว่าหนึ่งสองสามสี่ไดโอดธรรมดาแต่มัน มาต่อเป็น bridge ครับ เป็น bridge แล้วก็มาเข้า C สามร้อย C สามร้อยก็จะวิ่งมานะครับ วิ่งมานะครับ วิ่งมาเข้า เข้าหม้อแปลงนะครับ ขาบวกเส้นเส้นบวกครับ บวกเข้ามากดเข้าหม้อแปลงแล้วก็ออกไปหา MOSFET ครับ MOSFET นะครับ ขานี้ด้านบนนะครับ ขากลาง ขากลางก็จะส่งไปหาความถี่ ไอ ซี หกขาครับ ไอ ซี หกขา ไอ ซี ครับ ตัวนี้จะสร้างความถี่ สร้างมาก็จะสร้างไดโอดนะครับ มา มาวัด มาไดโอด opto ครับ เข้า opto ครับ opto ก็จะเป็นคล้ายๆไดโอดกลับมาส่ง ไอ ซี ว่าให้สร้างไฟเท่าไหร่ครับ ไอ ซี ก็จะสร้างวัดวัดว่าตัวนี้ไฟเข้ามาแล้วก็จะสร้างความถี่ สร้างความถี่ด้วย ไอ ซี ตัวนี้สร้างความถี่มา ก็จะอีกคดหนึ่งครับ เข้ามาแปลงเป็นความถี่ครับ จาก หลายๆระบบครับ ตามวงจรครับ จะสร้างความถี่เข้ามานะครับ สร้างความถี่เข้ามาก็จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็จะสร้างไป เลี้ยงหลอดครับ เลี้ยงหลอดครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ จะไปเลี้ยงหลอดครับ ตัวนี้ก็จะเก็บประจุนะครับ เก็บประจุตามตามไฟครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า โวลต์ก็ประมาณ ไฟ สิบสอง สิบสามเนี่ยครับ นี่ครับ ตัวนี้ สามร้อย นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะส่งมานะครับ เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ ต้องมาวัดตรงแจ็คเก็ตตรงนี้ครับว่า สิบสอง โวลต์หรือเปล่า ถ้า สิบสอง โวลต์ก็แปลว่าไฟมานะครับ ไอ ซี ก็จะมาเลี้ยง ภาคขยายครับ ภาคขยายครับ ภาคขยายนะครับ ตัวนี้ไปหาลำโพงครับ ภาคขยาย แล้วแต่นะครับ ภาคขยายแล้วก็จะไปเลี้ยง ไอ ซี ตัวใหญ่ครับ ไอ ซี ตัวใหญ่ก็จะจะจำด้วย memory นะครับ memory ตัวนี้ก็จะจำครับว่าภาพอย่างนั้นอย่างนี้กดอย่างนั้นอย่างนี้ครับ ก็จะส่งไปหลอดภาพนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำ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 สั่งของ รีโมทนะครับรีโมทและตัวกดครับก็จะสั่งด้วยระบบ ซี พี ยู ตัวใหญ่นะครับ สลับนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นหัวหัวหน้านะครับ เป็นหัวหน้า ซี พี ยู ตัวใหญ่นะครับ จะกำจัดภาพนะครับ ตัวนี้ memory ความจำนะครับ การทำงานครับ แล้วก็จะเป็น HD ครับ ตัวนี้รับ HD รับ วี จี เอ นะครับ รับหลาย ๆ อย่างครับ รับ ยู เอส บี ด้วยนะครับ การทำงานของตัวนี้จะควบคุมนะครับ แล้วก็คริสตัลจะวัดนะครับความถี่นะครับ วัดความถี่นะครับ จะเป็นตัวสลับซับซ้อนนะครับ ไอ ซี หกขานะครับ ตัววัดตัวนี้ไฟครับ ไอ ซี หกขานะครับ แล้วก็ C นะครับ C ก็มีหลายแบบนะครับ C ก็จะถ้าตรงไหนมี C ตัวนี้ต้องมีขั้ว DC มีไฟครับ ถ้าตัวนี้มีคือคือตัวนี้ถ้ามี C ก็มีไฟ DC ครับ แล้วแต่นะครับวัดดูนะครับ จะมีค่าบอกอยู่ตัวนี้ขั้วลบขั้วบวกครับ ตัวนี้เก็บและคายนะครับ C ตัวนี้นะครับกลมๆนี้เก็บแล้วคาย ถ้าไมโครสูงก็จะคายเร็ว ถ้าไมโครต่ำก็จะคายช้าครับ นี่ครับ ไอ ซี นะครับ นี่ครับ การออกภาพออกเสียงวัดภาพวัดเสียง ตัวนี้ก็จะจับจดจำทุกอย่างครับ จดจำทุกอย่างครับ เป็น ซี พี ยู ตัวใหญ่นะครับ มี HD สาม ตัวครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ไปหลอดนะครับ ไปหลอดตัวนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ หลอดใหญ่ สิบสอง โวลต์นะครับ ไปจอใหญ่ครับ จอใหญ่ครับ จอทีวี สามสิบเอ็ด นิ้วก็ประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้าจอเล็กก็จะต่ำประมาณ ห้า โวลต์ สี่ โวลต์นะครับ นี่ครับ จะเป็นขานะครับ ส่งไปหลอดนะครับ ตัวนี้ไปตัวนี้ไปหลอดครับนี่รับหลอดนะครับนี่ครับไปไปวอลหลอด แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้จะไปจอครับจอครับ และจะมีทุกสลับซับซ้อนนะครับ หลาย ๆ อย่างครับ ขอบคุณครับที่มารับชมครับสวัสดีครับ ความรู้เล็ก ๆ น้อยๆสวัสดีครับผม